เป็นการของงบประมาณ นี่การของงบประมาณนี่ของงบประมาณกับใครของงบประมาณกับวัดป่าห้วยรินน่ะ งบประมาณของเราเองอ่ะ ใครเป็นผู้ขอตอนนี้ นั่นล่ะ ของคณะผู้นำอ่ะ ลูกเข้าใจอย่างตอนนี้มันคนละแบบอ่ะ ถ้าไม่เต็มไม่เต็มหน่วยที่ไปนี่ทำไมไปคิดพระว่าพวกทำไม หลวงปู่ไม่ใช่บ้านะลูกนะ ให้ทำอะไรขึ้นมาสมเหตุสมผลก็เราหมดนะ เราก็บอกแล้วว่าทำปีนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้ไปไอ้นั่นไปบอกกับพวกผู้นำ แล้วก็เพียงแต่ปรับส่วนเกตทางให้ดูดีขึ้นเพราะรถจะวิ่งสะดวกสบายมันก็เลยเป็นเรื่องของเขาแค่นั้นแหละเราก็บอกว่าเราไม่ทำอีกอ่ะ มันก็หลายปีแล้วนี่เราก็บอกว่าเราไม่ทำอีกอ่ะ ถ้าทำถนนอย่างนี้คือเราไม่ทำเขาจะทำก็ทำ จนคณะผู้นำก็มาทำกันนั่นแหละ ก็บอกแล้วว่าเราไม่ทำอีกอ่ะถนนนี่ เนี่ย จะให้เราทำคนเดียวทำอันนี้โดยที่อันนี้คือเราไม่ทำ ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นมันคนละแบบ อืม คือโครงการนี้เป็นโครงการแห่งความสามัคคีเกิดขึ้น ในตำบลหัวนาคำ หมู่บ้านที่ในตำบลหัวนาคำหัวนาคำก็แล้วแต่ว่าใครก็จะมารวมกันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เนี่ยเป็นโครงการเพื่อเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ราชินีด้วย ใน ช่วงสามมิถุนายน ที่ครบรอบ ขององค์ราชินีสุธิดา ที่จะบอกว่าเราเราไปทำถนนทำอะไรเราไม่ทำนะลูกนะอันนี้คือความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่บ้านแค่นั้นเอง เราต้องการความสามัคคีตัวนี้เกิดขึ้น ต้องการให้ผู้นำรวมกันดีกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ทางด้านผู้ที่มีผู้นำ หมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหนักในตำบลก็คือ นายกอบต.และผู้คุม ที่อยู่ใน คณะของที่ทำงาน เราเอาตัวนั้นดูกันเป็นหลักเราไม่ได้เอาตัวนี้เราก็ถามแล้ว เนี่ยจะเอายังไงนี่เพราะต้องการความสามัคคีแค่นั้น จัดงาน เนี่ยเราจัดงานนะนี่จัดงานนี่ จัดงานที่ ให้ความสามัคคีเกิดนี่หลวงปู่จัดงานนั่นเนี่ย พอมาพิจารณาไตร่ตรองดูคำแก้วอะ ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาล่ะ พวกนี้ยังไม่มีความสามัคคีล่ะหนักนะ พ่อนึกถึงตรองดูแล้ว หนักนะ รู้ต้องเข้าใจได้ว่านี่เดี๋ยวนี้เราทำ เราทำนี่เพื่อต้องการเห็นความสามัคคีในหมู่บ้านนี้ แค่นั้นเองเพื่อต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามา พ่อพูดตรงๆนะคำแก้ว ถ้าพ่อต้องการทำลายพวกนี้นี่สั่งปั๊บเดียวนี่พังหมดแล้วนี่ คือเข้าใจอย่างตอนนี้ เออ พ่อไม่ไม่อยากจะเอาไอ้นี่มาเบียดเบียนไทบ้านเขาว่าเราอยากจะอยู่แบบที่ไม่เป็นพระ แบบอะไรล่ะพระขี้ริ้ว อยู่งอมงอมแงมแงมไปรู้เข้าใจไหมงอมงอมแงมแงม อยู่แค่นั้นพ่อไม่คิดอย่างอื่น แต่เกิดว่าในภายภาคหน้าต่อไปล่ะ คนหลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาล่ะ ผู้ใครเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาก็คือหมู่บ้านผู้นำจนถึงผู้บริหารส่วนตำบลคืออบต.กลุ่มนั่นน่ะ เพราะต้องการความสามัคคีตอนนั้นขนาดนั้นน่ะลูกน่ะ เพราะก็ยอมที่จะทุ่ม จตุปัจจัยบางส่วนลงไปเพื่อความสามัคคีเพราะไม่คิดอย่างอื่นนะ เราไม่มีความว่าไปโกรธไปเกลียดคนนั้นคนนี้แม้แม้เราจะดูไปดูด่าว่าเก่าหรือโอ้ยการเทศของเราแต่ละการนี่เผ็ดร้อนนี่เราไม่มีนะมีแต่เพียงว่าเป็นธรรมะธรรมะธรรมะ ก็ไม่มีไงถ้าเกิดว่าในภายภาคหน้าต่อไปนะเกิดว่าไฟฟ้าเข้ามา อะไรเข้ามาต่อไปต่อไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาล่ะนี่เป็นยังไงอ่ะ เออ อย่างลูกเขาก็บอกอยู่ว่า ถ้าเขาไม่ทำพวกผมทำเอง พังหมด แถวนี้ ลูกเขาใจอย่าง ตอนนี้เกิด หนักละความไม่พึงพอใจพวกเราเนี่ย ลูกจะทำยังไง โอ้ยเห็นว่าตัวเองใหญ่ตัวเองอะไรมาทำลายหมู่บ้าน เออ พูดไปสารพัดละ นี่มันเอาเส้นเอาสายมาเหยียบเรามันเอาหัวสารพัดแต่ที่ทำไป พ่อไม่ต้องการอย่างนั้นพ่อต้องการอยู่แบบหลวงปู่หลวงตาธรรมดาธรรมดา ค่อยอดค่อยทนไปพ่อทนได้ พอพ่อบวชมาเพื่อละกิเลสนี่ลูกนะพ่อทนได้ทำใจได้ นั่นเขาเคยซัดเราเขาเคยหาเรื่องเราจนถึงจะจับเราสึก เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้ามาพูดนี่ลูก เนี่ย เขารวมกลุ่มกันตอนนั้นจนถึง ปลุกระดมให้ชาวบ้านมาขับไล่เราแบกมีดแบกผ้าเข้ามา เอามีดมาวางเพิ่งตรงหน้าเราตรงนี้นะ ลูกก็เห็นอยู่นี่ แล้วพ่อเอาเก็บมาเก็บมาไว้ในความคิดไหมล่ะพ่อเห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ พ่อไม่ได้เอาส่วนตัวนะลูกนะพ่อเห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ลูกนะ เพราะว่าเรื่องนั้นมันเรื่องของเด็กที่ไม่รู้เดียงสา เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่าไปยึดไปถืออย่าไปยุ่งอะไรทำไม เมื่อเขากลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้แล้วก็เหมือนคนเด็กมันโตขึ้นมาแล้วมันรู้ความแล้วมันก็ดีนี่แล้วก็จะว่าอะไรอ่ะ อย่าลืมว่าพ่อเกิดมาเพื่อ ความสามัคคีในโลกนะลูกนะพ่อสร้างบารมีมาอย่างนั้นนะ พ่อไม่ได้ว่าไปยึดไปถือว่าก็จะมาทำร้ายทำลายพ่อเราพาทำมาคือพระพุทธเจ้า ลูกต้องเข้าใจด้วยนี่ อาจจะมาไอ้กูใหญ่กูอะไรก็เหมือนที่พระแถว นี่ที่เขาทำกันนั่นบอก กูระดับไหน พระแถวนี้กูจะเอาให้มันหนีหมดนั่นแหละเขายังว่าเฮาอยู่นะ เขาก็ยังขำๆโอ้มันบวชมาทำไม ใช่ไหมล่ะบวชมายังเอากิเลสเปรตผียังเอาหมูเอาหมามาใช้ในเพศของพระเหลืองอยู่ เราไม่เป็นนี่ลูกเพราะพ่อบวชมาเพื่อละกิเลสนะ สิ่งไหนที่เป็นไปเพื่อส่วนรวมเพื่อความสามัคคีในประเทศชาติบ้านเมืองในศาสนาในสถาบัน พ่อทำทันที แม้ชีวิตพ่อก็ให้ได้คำแก้วพ่อพูดตรงๆนะ พอพ่อไม่คิดที่จะมาเกิดอีกแล้วนี่ ชาติเป็นชาติสุดท้ายของพ่อ พ่อทำเพื่อโลกเท่านั้นพ่อไม่ได้ทำเพื่อพ่อนะ พ่อทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเท่านั้น พ่อไม่ได้ทำเพื่อพ่อแม้แต่ไม่ถือไม่สายพ่อไม่เคยคิดหรือแม้แต่ความคิดขณะจิตไม่มีเพื่อตัวเอง ถ้าขณะจิตมีเพื่อตัวเองก็คือยังไม่ทรงมรรคทรงผล ยังไม่สามารถเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ตายแล้วก็ต้องยึดจุดต่ำ แห่งความรู้ว่าของข้าของครูอยู่นั้นมีอยู่นั้น อันนี้เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวใครจะว่าใครจะทำลายใครจะเข็นฆ่าเราเราถือว่าเป็นวิบากกรรมของเรา นั่นเงินทุกบาททุกสตางค์ญาติโยมเข้ามาทำบุญพ่อจะทุ่มไป ในสิ่งนี้ทำไม ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเงินทองของเรานี่เป็นเงินทองของเราอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาทำบุญพวกเราและพวกอื่นพวกอะไรที่รวมตัวกัน มันก็มีไม่มาก เราก็ทำปัจจัยสิ่งที่น้อยนิดให้เป็นประโยชน์ไม่ดีเหรอลูก ปัจจัยไม่กี่บาทนี้เพื่อประโยชน์แห่งความสามัคคีไม่ดีกว่าเหรอ ลูกลองนึกตึกตองดูใจของลูก อาจจะไม่ เป็นใจเหมือนพ่อนะลูกนะเป็นคนละแบบ ใจพ่อนี่เห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ การเกิดการตายเรานี่สร้างบารมีมาเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติบ้านเมือง ความสามัคคีของประเทศชาติบ้านเมืองของศาสนาของสถาบันหลายภพหลายชาติมา อุปนิสัยวาสนาบารมีเราสร้างมา มากแล้วก็สมควรแล้ว ที่ยุติได้แล้วไม่เกิดอีกอ่ะ มันเกิดมาทำไม เกิดมาก็มาสร้างบารมีเท่ากับมันนะ อย่าไปคิดห่วงหน้าพะวงหลัง พ่อทำนี่ถูกต้อง ดีงามที่สุดแล้วพาลูกทำ ไม่ใช่ว่าจะพากันมาขวางนั่นขวางนี่มันไม่ถูก ก็เหมือนที่ได้ตัดสินปัญหาออกไปก็เหมือนกับครูสนกับเจ้าตุ๋ยนั่น อะไรก็ไม่ดีนะหลวงปู่อย่างนี้อันนั้นก็ไม่ดีนะหลวงปู่มันไม่ถูก อะไรไม่ถูก อีกหนึ่งกิเลสเต็มหัวใจนะ อีกหนึ่งทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันโดยที่ไม่มีคำว่ากิเลสเปรตผีก็มาสิงในหัวใจอีกจะว่าไง นั่น แล้วก็อย่างนั้นเราก็มักใหญ่ไปสูงได้สิ เอายศเอาอะไรเข้ามาบีบบังคับ กลุ่มชาวบ้านเราหมดเลยที่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำทำไมไม่ได้เกี่ยวนี่ เราไม่ได้ไปกินบารมีคนอื่นนี่ เราไม่ได้กินบารมีของคนนั้นคนนี้ เราไม่ได้กินบารมีของครูบาอาจารย์ เราไม่ได้กินบารมีของอุบาสกอุบาสิกานี่ แต่เคารพกันโดยธรรมรักษาศาสนาร่วมกันร่วมกันตามธรรมตามวินัยพระเจ้าทรงบัญญัติอย่างนั้น พระกับฆราวาสถ้อยทีถ้อยอาศัยนะนะ รักษาธรรมรักษาวินัยร่วมกันเพื่อศาสนาจะได้ดำรง คงอยู่ตราบนานเท่านาน ไม่ได้ว่าให้ไปกินบารมีคนนั้นคนนี้กูเช่นใหญ่กูสายใหญ่กูอย่างนั้นอย่างนี้อย่าให้มีนะลูกนะ แสดงว่าพวกเธอไม่ได้สร้างบารมีของพวกเธอเอง ไปเอาบารมีคนอื่นมา ลูกศิษย์กูระดับไหนวะ สั่งอะไรได้หมดอย่าว่าเปรตผีนะลูกนั่นนะ อย่านะลูก สติให้มีอยู่กับเนื้อกับตัวตลอด เดี๋ยวพระพุทธเจ้าเรานี่พ่อเราพาทำให้เรา นั่น สักยวงศ์ ลูกต้องเข้าใจด้วยนะองค์นั้นเกิดในตระกูลอะไร และใครล่ะเป็นผู้ประทานมีแต่ ราชาพระมหากษัตริย์ รองลงมาก็เป็นเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่ง พระองค์ใช้อะไรล่ะ เป็นเครื่องวัดมีแต่ธรรมมีแต่วินัย เอาเส้นเอาสายไหมล่ะ นั่นพระองค์แสดงธรรมโปรดพวกเราก็เป็นลูกเป็นหลานมา ให้ระวังนะลูกนะ ตัวนี้เราเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ใช้เส้นใช้สายเรา น่าเกลียด เราก็ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะ เหลือถือว่ามันน่าเกลียด ทำไมจึงไม่ใช้เส้นก็คือธรรมก็คือวินัย คือพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวมันก็จบแค่นั้น ทำไมต้องว่าเช่นกูใหญ่ ระดับไหนน่ะ มึงมาจากไหนมึงไม่ดูเหรอว่ากูคือใครว่า <laughs> มีแต่เปรตมีแต่ผีทางนั้น ขาดสติกับกำลังปัญญา ในการเป็นครูเป็นบานะ เนี่ย และบารมีของตัวเองยิ่งใหญ่ขนาดไหนล่ะ ใช่ไหมล่ะ บารมีของตัวเองไม่ยิ่งใหญ่แล้วจะโปรดโลกโปรดสงสารได้ยังไง จะไปกินบารมีของ พ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ หรือจะไปกินบารมีของหล่อลูกศิษย์ลูกหาที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับนั้นระดับนี้เหรอ แล้วจะอะไรไปโปรดเขาล่ะไหนบอกว่าสงเคราะห์โลกอ่ะ ไหนบอกว่า พระพุทธศาสนาหรือพระครูบาอาจารย์เลิศประเสริฐเขากราบเขาไหว้ล่ะ กลับไปพึ่งเขาอ่ะ งี่เง่าไหม ปัญญามันไม่เกิดนะลูกเมื่อปัญญามันไม่เกิดมันก็งี่เง่าต่อไปนะลูกนะ เออไปไหนเราก็มาเราก็ขำนะ โอ้เขาต้องกราบต้องไหว้ สอนเขาไม่สอนถึงพริกถึงขิงดิเรียกว่าเอาเป็ดเอาผีมาสอนกันนะ เวลาที่ตายแล้วเขาจะไม่ได้เรียกวิญญาณเรามารับบุญ พ่อพูดให้ฟังตรงๆอืม เบี้ยงเขาไปเลยที่สิ่งไหนมันถูกมันต้อง เห็นนึกตามหาบัวไหม เวลาเขาตายนั้นอย่ามาสวดมาติกาบังสกุลนะ ไม่ต้องมาเทศเรื่องกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมา เราเทศโปรดเราแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นกุศลธรรมเต็มที่อกุศลเราก็ทราบอภยาจิตเราก็ทราบ ไม่จำเป็นต้องมายุ่ง นั่น อันนี้ก็เหมือนกัน ห้ามเรียกวิญญาณหลวงปู่มารับบุญโดยเด็ดขาดนะ ถ้าใครขืนทำเนี่ยผู้นั้นถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราจะดับวิญญาณเพื่อเข้าสู่มหาปรินิพพาน เราไม่ได้เปรตไม่ได้ผี ธรรมวินัยมีอยู่นะลูกความจริงก็มีอยู่ที่เหนือธรรมเหนือวินัยก็คือสัจธรรมคือความจริง ที่ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยแล้วเหนือธรรมเหนือวินัยคืออะไรมันคือใจที่บริสุทธิ์นั่น ไม่รู้ อย่าอะไรมาเทศโปรดกันมันถ้ามันไม่ถึง อย่าบอกว่าเรียกวิญญาณมารับบุญ ทำลายศาสนาไหม นั่น เออทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลด้วยการระลึกถึงครูบาอาจารย์เราไม่ได้ห้าม แม้นพ่อแม่ครูอาจารย์จะอยู่ที่ไหนก็ตามเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วก็ตามรับรู้ไม่รับรู้ก็ตามเราลูกศิษย์ลูกหาทำบุญเพื่อ ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นบา นั่น เพราะบูชาคุณ รู้เข้าใจอย่างทำบุญเพื่อบูชาคุณของครูบาอาจารย์ เหมือนเราทำบุญบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่า เรียกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มารับบุญนี่ เดี๋ยวเปรตผีมาใช้ลูกนั้น ใช้ศัพท์ให้มันถูก เราว่าเข้าไปก้าวก่ายใครหรอกเพียงพูดให้ฟัง ลูกศิษย์เราจะไปเป็นเราสอนแทบทุกที่วี่ทุกวันใช่ไหมล่ะ นั่นทำบุญเพื่อบูชาคุณ ครบรอบเมื่อไหร่ก็ทำบุญเพื่อบูชาคุณของครูบาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพผู้ที่เราได้พึ่งพาบารมีขององค์ท่าน ทั้งทางโลกและทางธรรมซึ่งมีความเจริญรุ่งเรือง นั่นบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บูชาคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์พระอรหันต์ในสมัยปัจจุบันและอนาคตแล้วแต่ที่จะทำแล้วแต่ที่จะพูดนี่ ไม่ได้มาเรียกวิญญาณมารับบุญนี่ เห็นไหมล่ะเขาเรียกวิญญาณหลวงปู่ลีมารับบุญนั่น เรียกวิญญาณหลวงตาบัวเรามารับบุญนั่น เรียกวิญญาณของหลวงปู่จันทร์ศรีวัดโพธิสมภรมารับบุญ พระเป็นคนทำ เปรตผีไหมล่ะ ไม่รู้ทำไมไม่ศึกษา อืม ในคัมภีร์ใบลานก็ยังมีอยู่นี่ ไม่ต้องไปพูดถึงคัมภีร์ใจ ไม่ต้องไปพูดถึงหัวใจที่มันสะอาดสะอ้าน ในคัมภีร์ก็มีดับวิญญาณแล้วจะไปเรียกทำไม ไม่เอาเอาความสัตย์ความจริงวัดดีกว่าอย่าไปเอาเปรตเอาผีมาออกเพ่นพ่านหาอยู่หากินนะลูกมันไม่งาม พอไม่ทำ ถึงเราลูกศิษย์ลูกหาจะระดับไหนเราไม่ได้ไปพึ่งตัวนั้น เราพึ่งธรรมพึ่งวินัยโดยถ่ายเดียว ถ้าเป็นวิบากกรรมของเราก็เอาฆ่าเราที่ ประหารเราที่ ถึงเราจะตกทุกข์ยากตัวและกรรมลำบากก็เป็นวิบากกรรมเรานี่ เรายอมรับนี่เราไม่ได้พึ่งพาใบบุญใครนี่ ถ้าว่าจะพึ่งก็พึ่งเป็นสมมุติแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เราก็คือจบนั้น รวมกัน เรียกว่ารวม ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็รวมที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่น ไม่จะไปกราบไปไหว้อะไรกราบไหว้พญาครุฑพญานาคนั่นเหรอ กราบไหว้ศาลเจ้าศาลพระภูมินั่นเหรอ ไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธนะ เห็นไหมบิณฑิกเศรษฐีนั่น เธอเป็นใครมาบอกให้เราเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าเป็นเทวดา นั่น สถิตอยู่ที่ประตูเข้าบ้านของเธอ เลิกนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มึงหนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะไอ้เทวดา เห็นไหม มึงประมาทพ่อกูไม่ได้ กูยอมตายกับพ่อกูกูไม่ยอมตายกับเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเฉกเช่นพวกมึง จูงลูกจูงหลานหนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เห็นไหม แปลเองนะแปลมันเข้มข้นดี เทวดาก็ต้องร้องไห้จูงลูกจูงหลานหาที่อยู่ใหม่สมน้ำหน้าไหมล่ะ ศาสนาพุทธเราเลิศนะลูกนะ สัทธาเตวมนุษย์สานังพุทโธ นั่นนะ พุทธเจ้าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าเทวดาเป็นครูของพระพุทธเจ้า อย่างนั้นบางพระสูตรเราจึงไม่ลงนะ พิณสามสายนี่เราก็ยังไม่ลง อะไร เทวดามาดีดสีปีเป่าเพื่อสอนพระพุทธเจ้า เขาไม่ลง ใครจะสอนพระพุทธเจ้าได้ บอกว่าเทวดามาดีดสีปีเป่า พิณสามสายพระพุทธเจ้ามีปัญญา เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลก็จะไม่บอกต่อกันไปเลยว่าโอ้ยพระสมณโคดมพุทธเจ้านี่คือลูกศิษย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปดีดพิณ สมณโคดมพุทธเจ้าจึงมีสติไม่งั้นสมณโคดมพุทธเจ้าตายแล้วตายแล้ว งี่เง่าไหมพวกเรา เราก็ไม่ได้ค้าน เราก็ไม่ได้ทำลายพระสูตรแต่เราไม่ลงอ่ะ นี่คือความจริงเป็นอย่างนั้น ไม่ลงเราก็คือไม่ลง พระสัทธรรมมีอยู่นะลูกนะ อืมไม่งั้นเทวดาก็หัวเราะเยาะเย้ยพุทธเจ้าสมณโคดมพุทธเจ้า กูเป็นคนสอนเองเดี๋ยวว่า นี่ใครจะค้าน มหาไหนจะค้านเราอะ ทำไมพวกเปรตพวกผีมาค้าน นี่คือความจริงเป็นอย่างนั้นนะลูก พอไม่ได้พูดไปว่าไปยุ่งเหยิงกับใครก็พูดให้ฟังแค่นั้น จะบอกว่า คิดว่าเราเป็นพระจอมขมังเวทหรือว่าคิดว่าเราเป็นพระเนรฉานวิชามันก็เป็นมานานแล้วลูก เขาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นผลิเดชนี้เกิดขึ้นประดับประดาบารมีเราแค่นั้น เราไม่ได้ไปยุ่งนี่เราไม่ได้บวชมาเพื่อฤทธิ์เดชนี่ ฤทธิ์เดชเอาไปพระนิพพานไปได้ดิ แต่มีจำเป็นต้องใช้ไม่ใช่เหรือ มีรถก็นั่งรถนี่มีรถยนต์ก็นั่งรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์ก็นั่งมอเตอร์ไซค์มีจักรยานก็ปั่นไม่ใช่เหรือนี่สมมุติทางโลก ไม่มีก็เดินเอา นั่นกำลังดีหน่อยก็วิ่ง กำลังไม่ดีเท่าไหร่ก็เดินเอา นั่น ถ้าไม่มีกำลังนั่งอยู่อย่างนั้น ก็มีใช่ไหมล่ะ มีกำลังแล้วก็ต้องใช้กำลังให้เป็นประโยชน์ นี่พูดให้ลูกหลานฟัง ไม่ใช่ว่าเรานี่ ทำโน่นทำนี่ขึ้นด้วยทิฏฐิมานะเราไม่มี สมเหตุสมผลของเรานะลูกเนี่ย งั้น พลังสามัคคีนี่ ทำความดีด้วยหัวใจนี่ เป็นพลังใหญ่นะลูกนะ จะได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่ ที่ผู้นำทุกหมู่เรา ว่าจะลงเอยกันยังไงในวันนี้ที่ประชุมกันอีกครั้ง พ่อก็จะได้รีบออกไปเพื่อทำพวกป้ายแบนิ้วป้ายติดรถได้อะไรก็เตรียมไว้พร้อมงานวันที่สิบห้า พอวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระมันก็ออกไปไม่ได้ จะรีบปลงผมเสร็จรีบซักผ้าแล้วก็จะรีบออกไปก็ช่วงเกือบเที่ยงหรือเที่ยงหรือบ่ายก็แล้วแต่พอที่จะออกไปได้ อืมนี่แหละเอางี้นะลูกนะเอาขอโมทนาดูกันสาธุสาธุ